ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมกิจกรรมงานเปิดตัว New MG VS HEV นะครับ เป็นรถไฮบริด SUV คันแรกของ MG ประเทศไทยนะครับ ทางเพจ MG Thailand ที่จะเปิดตัวขึ้นในวันที่ 8 เดือน 8 เวลา 13นาฬิกา30 นาทีนะฮะ และวันนี้นะครับเสือก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะครับ กับการทายคำถามนะครับว่า New MG VS HEV คันนี้นะฮะจะเปิดตัวกี่รุ่นแล้วก็ แต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่บ้างนี่คำถามนี้ไม่น่ายากเลยนะฮะ เพียงท่านตอบคำถามใต้คลิปนี้นะฮะ ใครตอบถูกนะฮะจะได้ รับหมวกเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะมูลค่า 590 บาทนะฮะท่านใดที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะครับ ก็จะได้รับรางวัลตัวนี้ไปเลยนะฮะรางวัลมีเพียงรางวัลเดียวเท่านั้นร่วมสนุกกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่ 8 เดือน 8 เวลา 13นาฬิกา30 นาทีแล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
East side to the west side, pushing fat rides is no surprise. She got traits in her stash, stacking up the cash, fast when it comes to the gas.